สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายคนคงกำลังมองหารถยนต์ที่ราคาไม่แพง เอาไว้ใช้งานในเมือง ไปทำงาน หรือจะไปเที่ยวชิลๆต่างจังหวัด คงตัดสินใจกันยากมากพอดูนะครับ แต่รถในกลุ่ม Eco Car นั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียว ทั้งอัตราการประหยัดน้ำมัน รวมไปถึงราคา กับตลาด Eco Car ในตอนนี้ในปี 2020 นี้ ก็มีตัวเลือกหลากหลายตัว ทั้งที่เป็นตัวเก่า และตัวที่มีการนำเครื่องยนต์มาปรับปรุงใหม่ แต่เจ้า Eco Car ก็มีตัวเลือกเยอะซะเหลือเกิน เราจึงรวบรวมข้อมูลของรถรุ่นที่ทำตลาดในบ้านเรา มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ในแบบที่อัปเดตสุดๆในเวลานี้ เราจะจัดอันดับตามที่เราเห็นว่าสมควรที่มันจะเป็น มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ไปดูกันดีกว่าครับว่ารถ Eco Car ในปีนี้ รุ่นไหนที่คุ้มที่ควรขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 ของเรา มาดูที่อันดับที่ 8 กันก่อนนะครับ อันดับที่ 8 ของเราก็คือเจ้า Honda Brio เป็นรถยนต์ที่มีความโดดเด่น หรือรถที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมมหัศจรรย์ของเรานั่นเอง ในเรื่องของสมรรถนะนั้น เป็นรถยนต์ที่มีความโดดเด่น ในเรื่องของสมรรถนะอีกคันหนึ่งเลยนะครับ ตัวรถมีขนาดเล็ก เบาทำให้มีความคล่องตัวสูงในการขับขี่ ด้วยเครื่องยนต์ ICTEC หรือ ICTEC 1.2 ลิตร 4 สูบ 90 แรงม้า ทั้งยังประหยัดน้ำมันถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตร เพิ่มดีกรีความสะดวกสบาย ด้วยระบบนำทาง Navigator ผสานความปลอดภัย อุ่นใจทุกเส้นทาง กับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะสไตล์ไหน ก็ create ชีวิตในแบบของเราได้ทุกที่ เจ้า Honda Brio ตัวนี้อยู่ในรุ่น V เป็นเกียร์ CVT นะครับคุณผู้ชม สนนราคาอยู่ที่ 495,000 บาท อันดับต่อไปก็คืออันดับที่ 7 ของเรา นั่นก็คือเจ้า Suzuki Swift ก็ยังเป็นรถเล็กเหมือนเดิม เจ้า Suzuki Swift นั้นยังคงเป็นรถที่มีสไตล์ความโดดเด่น ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ มีกลิ่นอายของรถยุโรป ด้วย sport compact มาตรฐานระดับโลก พร้อมดีไซน์สปอร์ต และคงเป็นเอกลักษณ์ DNA ของ Swift กับเทคโนโลยีอันทันสมัยช่วยในการขับขี่ และภายในมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครัน เจาะกลุ่มคนหนุ่มสาวและวัยทำงาน ชูจุดเด่นด้านเทคโนโลยีเครื่องยนต์แบบ Dual Jet บนแพลตฟอร์มใหม่อย่าง h e a Tech ด้วยเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร ให้กำลัง 83 แรงม้า ควบคุมด้วยเกียร์ CVT มาพร้อมกับหัวฉีดคู่ เพิ่มประสิทธิภาพในการฉีดเชื้อเพลิงที่ดีกว่า และการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ให้การประหยัดน้ำมันมากกว่า 23 กิโลเมตรต่อลิตร เจ้า Suzuki Swift ตัวนี้นะครับ ที่เรานำมาจะอยู่ในรุ่น GA ที่เป็นเกียร์ CVT สนนราคาของเจ้านี่อยู่ที่ 495,000 559,000 บาท แล้วก็มากันที่อันดับที่ 6 ของเรา กับความเหนือชั้นนั้นเป็นเอกลักษณ์อันสง่างาม ผสานความเป็นเลิศแห่งสมรรถนะ และการออกแบบภายในห้องโดยสารที่โอ่โถงกว้างสบาย คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเจ้า Suzuki Ciaz เป็นรถยนต์ Eco Car ที่มีพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากมายกว่าใครๆ ทั้งครบครันไปด้วยฟังก์ชันที่มีเพิ่มเติม ความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง และความสมบูรณ์แบบของรถซีดานที่ประหยัดน้ำมัน ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิต เหนือระดับสำหรับคุณ เจ้า Suzuki Ciaz ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.25 ลิตร แบบ 4 สูบ 6 วาล์ว ให้กำลังอยู่ที่ 91 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 118 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยชุดเกียร์อัตโนมัติ CVT รองรับน้ำมันสูงสุดคือ E20 เจ้านี่ให้การประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 17-22 กิโลเมตรต่อลิตร เจ้า Suzuki Ciaz ตัวนี้ที่เราจับมาอยู่ในรุ่น GL ซึ่งเป็นเกียร์ CVT สนนราคาของเจ้านี่อยู่ที่ 559,000 บาท อันดับที่ 5 ของเราก็คือเจ้า Toyota Yaris และ Yaris ATIV เจ้าตัวนี้เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ Duo VVTi เพิ่มประสิทธิภาพความแรง ประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม และสมรรถนะในการขับขี่ที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ด้วยสโลแกน Fun to Drive พร้อมผ่านการรับรองมาตรฐานมลพิษ หรือที่เรียกว่า Euro 5 มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดดเด่นด้วยการดีไซน์สปอร์ตที่ลงตัว Toyota Yaris ATIV รุ่นปรับปรุงปี 2020 ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นรถยนต์ที่มีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ในทุกไลฟ์สไตล์ ผสานกับเกียร์อัตโนมัติอย่าง Super CVTi พร้อมฟังก์ชัน S Mode ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ รวมไปถึงอัตราเร่งที่ดีขึ้นด้วย เพราะด้วยเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร ที่มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 109 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบต่อนาที ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร เจ้ายาริสตัวที่เรานำมานี้อยู่ในรุ่น NT นะครับ สนนราคาอยู่ที่ 529,000 บาทในรุ่นซีดาน และ 539,000 บาทในรุ่นแฮชแบ็ก มาต่อกันที่อันดับที่ 4 ของเรา นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi Attrage Mitsubishi Attrage ใหม่ ยกระดับความโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว พร้อมรองรับการใช้งานอย่างครบถ้วนครบครัน ตอกย้ำการเป็นรถซิตี้คาร์ที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า รองรับการใช้งานที่ครบครัน พร้อมดีไซน์แบบ Advanced Dynamic Shield อันโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ของค่ายนี้ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอก ดีไซน์ใหม่ดึงดูดทุกสายตา กระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าตกแต่งด้วยเส้นสีแดง กันชนหน้าใหม่ ไฟหน้าแบบ BILED พร้อมไฟ Daytime Running Light ชุดไฟตัดหมอกแบบใหม่ ไฟท้ายแบบ LED และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 15 นิ้ว ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับการยกระดับใหม่ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ High Contrast ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน DOHC 1.2 ลิตร ให้กำลังอยู่ที่ 78 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุด 100 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที เจ้านี่นะครับ ให้การประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 20-23 กิโลเมตรต่อลิตร โดยที่เรานำมาก็คือรุ่น GLX ที่เป็นเกียร์ CVT นะครับคุณผู้ชม ในรุ่นนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ 529,000 บาท มาที่อันดับที่ 3 แล้วนะครับ รถยนต์ Compact Hatchback ที่มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ ภายใต้แนวคิด นวัตกรรมการเคลื่อนไหวที่อัจฉริยะ คงจะเป็นรถคันไหนไปไม่ได้นอกจากเจ้า Nissan Note กับครั้งแรกในรถกลุ่ม Eco Car ที่ให้ความมั่นใจในการขับขี่สูงสุด ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยที่เหนือระดับ ชูความโดดเด่นที่เหนือกว่าด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวาง ให้ความสะดวกสบายกับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เจ้า Nissan Note นะครับได้รับการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของเส้นสายต่างๆเช่นเดียวกับรถยนต์ของนิสสันในปัจจุบัน อาทิกระจังหน้าแบบ V-Motion ที่มาพร้อมกับโคมไฟหน้าแบบ LED พร้อม LED Signature Light ให้ความโฉบเฉี่ยว ไฟท้ายแบบ Signature ที่เป็นรูปทรงมุมแมลง ภายในถูกออกแบบให้สัมผัสถึงความกว้างขวาง โปร่งสบาย และด้วยด้านนวัตกรรมที่ล้ำสมัย นิสสันโนตบรรจุเทคโนโลยี ที่เรียกว่าการเคลื่อนที่อัจฉริยะของนิสสันหรือ Nissan Mobility นั่นเอง เจ้านี่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร 1,198 ซีซี ที่มีน้ำหนักเบา ให้อัตราเร่งที่ดีเยี่ยม ให้แรงบิดสูงสุดของเครื่องยนต์ต่ำ และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย และมีการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตร โดยเจ้า Nissan Note ตัวนี้ เราหยิบยกมาก็คือรุ่น V ที่เป็นเกียร์ CVT นะครับ เจ้านี่ก็สนนราคาอยู่ที่ 568,000 บาท ก็มาที่อันดับที่ 2 ของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือ Mazda 2 รุ่น Minor Change อีกระดับของการออกแบบและพัฒนาจากแนวคิดโคโดหรือ Soul of Motion ด้วยเส้นสายที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความโฉบเฉี่ยว ทรงพลังราวกับมีชีวิต โดดเด่นปราดเปรียวในสไตล์พรีเมียม ภายใต้คอนเซปต์ Less is More ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสุนทรียศาสตร์แบบญี่ปุ่น ที่เน้นความเรียบง่ายแต่งดงาม สะท้อนเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร และไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายในแบบที่คุณเป็น ทั้งดีไซน์ภายนอก ไปจนถึงภายในห้องโดยสาร เพื่อมอบความรู้สึกและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้น เจ้า New Mazda 2 ทาง Mazda ได้ใส่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเต็มคัน เพื่อให้ลูกค้าได้ขับขี่รถยนต์ที่มีขนาดเล็กที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ และมันยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแบบ Skyactiv G ขนาด 1.3 ลิตร 1,299 ซีซี 4 สูบเรียงแถว 16 วาล์วให้กำลังสูงสุดที่ 93 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุดคือ E20 ทางค่าย Mazda เคลมว่าเจ้านี่ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 20-25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว โดยที่เราหยิบยกคันนี้มานั้นก็อยู่ในรุ่น E นะครับ มีราคาอยู่ที่ 546,000 บาท แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ของเราแล้ว รถยนต์ที่เป็นที่พูดถึงกันมากในขณะนี้ คงจะหนีใครไปไม่ได้ นอกจาก Eco Car อย่าง Nissan Almera ใหม่ ที่โดดเด่นเหนือใคร ด้วยการดีไซน์ใหม่หมดจด ลงตัวทุกรายละเอียด ตามแนวคิดการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสัน ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว ปราดเปรียวด้วยเส้นสายภายนอกที่ชัดเจน ห้องโดยสารดีไซน์ใหม่ เติมเต็มอารมณ์สปอร์ตที่ทันสมัย พร้อมคัดสรรวัสดุที่มีคุณภาพเหนือกว่ารถในระดับเดียวกัน ให้ทุกเส้นทางมั่นใจ สนุกและเร้าใจกว่าที่เคย อีกขั้นของสมรรถนะเครื่องยนต์ทำให้การขับขี่ของคุณเต็มไปด้วยความเร้าใจ อย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน ด้วยเทคโนโลยีขุมพลังเครื่องยนต์อย่าง HRAO 1.0 ลิตรเทอร์โบ ด้วยระบบเกียร์ CVT แปรผันอัจฉริยะที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อเพิ่มอัตราเร่ง พร้อมด้วยโหมด D-Step Logic ลดการรอรอบขณะเปลี่ยนเกียร์ และการส่งกำลังอย่างนุ่มนวล ปลดปล่อยพละกำลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยระบบเทอร์โบ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าอัจฉริยะ ช่วยในการควบคุมกำลังอัดของเทอร์โบ ให้สามารถออกตัวได้แรงขึ้น และเร่งแซงได้ดังใจ เจ้านี่นะครับให้กำลังสูงสุดถึง 100 แรงม้า และแรงบิดถึง 152 นิวตันเมตร และยังมีอัตราการสิ้นเปลืองที่ดีมากๆ ซึ่งอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร เจ้า All New Nissan Almera จึงโดดเด่นในรถยนต์กลุ่ม Eco Car และมีเทคโนโลยีอัจฉริยะอย่าง Nissan Intelligent Mobility ที่อัดแน่นมาให้อย่างครบถ้วน ชูความเป็นรถยนต์ซีดานอัจฉริยะสำหรับการใช้งานในเมืองที่สมบูรณ์แบบ โดยในรุ่น S เจ้าตัวนี้มีราคาเพียง 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับการจัดอันดับของเรา กับอันดับของรถยนต์ Eco Car ที่อยู่ในตลาดขณะนี้ จะอย่างไรก็ตามนั้น เราไม่ได้ชี้นำว่าคุณควรจะเลือกรถรุ่นไหน หรือยี่ห้อไหน แต่เราจัดอันดับเพราะความชอบส่วนตัวล้วนๆ ก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ว่าส่วนตัวแล้วนั้น คุณชอบรถรุ่นไหน